ค่ะท่านผู้ปกครองนะคะและก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนนะคะปฐมวัยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในห้องของคุณครูแหวนนะคะ เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูอีทนะคะ แล้วก็คุณครูเก๋นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้นะคะกับคุณครูแหวนนะคะ ในสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเด็กนั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องเม็ดฝนของเด็กเป็นอย่างไรนะคะ และก็เรื่องฤดูฝนนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูนะคะก็มีคำคล้องจองนะคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำคล้องจองนะคะ ตามคุณครูเสียงดังๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยนะคะคำคล้องจอง ฝนจ๋า หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแรง ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3คำคล้องจอง ฝนจ๋า หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแรง ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองเสียงดังๆเลยนะคะ นี่นะคะก็คือคำคล้องจองนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ เรื่องฝนนั่นเองนะคะ ในคำคล้องจองนะคะ เขาบอกว่าถ้าฝนตกมานะคะ มันช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะคะ เด็กควรไปตากฝนไหมคะ ไม่ควรนะคะ ถ้าเด็กไปตากฝนก็จะทำให้เด็กเป็นอย่างไร ไม่สบายนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านคำคล้องจองกันด้วยนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้เป็นคนเก่งนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ เรื่องฝนกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือนะคะ เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเด็กนั่นเองนะคะ ใครเจอเล่มนี้แล้วนะคะ ก็ให้เปิดหนังสือนะคะ มาที่หน้าที่ 21 นะคะ เป็นเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเม็ดฝนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเม็ดฝนมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ฝนนะคะ เม็ดเล็กนะคะ ก็จะมีรูปนะคะ ร่างนะคะ เกือบเป็นทรงกลมนะคะ ส่วนเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะมีรูปร่างที่ค่อนข้างแบนนะคะ คล้ายกับแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะ ส่วนเม็ดที่ใหญ่มากๆนะคะ นั้นจะมีรูปร่างคล้ายกับร่มชูชีพนะคะ เมื่อฝนตกนะคะ เม็ดฝนนะคะ เฉลี่ยนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ เม็ดฝนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จะตกถึงผิวโลกนะคะ ตกอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะ และก็หมู่เกาะมาแชลนะคะ โดยมีขนาดใหญ่ถึง 10 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สาระเกี่ยวกับเรื่องฝนที่คุณครูนำมาฝาก ทีนี้เราจะมาเข้าสู่นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมนะคะนี้นะคะก็คือนะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ แล้วก็วาดเม็ดฝนของเด็กๆให้สวยงามนะคะ ให้เด็กๆนำดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็ขีดเส้นลากนะคะ ตามรอยประนะคะ และก็ วาดเมฆ ฝนนะคะที่ตัวเองเคยเห็นนะคะตามจินตนาการนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะลงมาที่ไลน์ให้คุณครูดูนะคะว่าของใครจะสวยที่สุดนะคะสำหรับกิจกรรมหน้านี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เรานะคะมาทำกิจกรรมนะคะในหน้าต่อไปกันเลยนะคะหน้านี้เลยนะคะใครเจอแล้วนะคะหน้านี้นะคะเป็นนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะ ฤดูฝนนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีนะคะ สาระเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากเด็กๆเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะ มาฟังซิว่าฤดูฝนนะคะเวลาฝนตกเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะคะ ถ้าอากาศปลอดโปร่งไม่มีฝนนะคะเด็กๆจะสังเกตว่าเห็นท้องฟ้านะคะเป็นสีฟ้านะคะไม่ค่อยมีเมฆนะคะแล้วก็มีแดดจัดนะคะเขาเรียกว่าอากาศปลอดโปร่งนะคะมีลมพัด เบาๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อฝนตกล่ะ ท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรนะคะจะพบว่าท้องฟ้านะคะก็จะมืดครึ้มนะคะมีก้อนเมฆนะคะสีเทาเข้มเลยนะคะและก็มีหยดน้ำตกลงมานะคะบางครั้งนะคะพบว่ามีลมพัดแรงมากเลยนะคะแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องนะคะมองเห็นฟ้าแลบนะคะบางครั้งนะคะและก็อาจมีฟ้าผ่าลงมาเลยนะคะ และหลังจากนั้นหลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะก็จะพบว่า อากาศนะคะก็จะเย็นนะคะและสิ่งที่อยู่นะคะตามบริเวณต่างๆนะคะเช่นพื้นดินพื้นหญ้านะคะก็จะเปียกฝนนะคะ บางครั้งนะคะเมื่อฝนตกนะคะไม่หนักหรือฝน ตก ฝนหยุดตกนะคะใหม่ๆนะคะอาจจะเห็นปรากฏการณ์นะคะ รุ้งกินน้ำนะคะบนท้องฟ้านะคะในด้านที่ตรงกันข้ามนะคะกับดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ขณะที่ฝนตกมีลมแรงนะคะมีฟ้าแลบมีฟ้าผ่านะคะคุณครูขอฝากเด็กๆเลยนะคะควรอยู่ห่างจากต้นไม้นะคะแล้วก็เสาไฟนะคะแล้วก็ และควรนะคะเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะหรือในสถานที่ที่มันปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นนะคะที่เรานะคะจะต้องออกนอกบ้านนะคะต้องกางร่มนะคะหรือว่าสวมเสื้อกันฝนนั่นเองนะคะนี่นะคะก็เป็นสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับนะคะเรื่องฝนนะคะมาฝากเด็กๆทีนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมตรงนี้นะคะเขาบอกว่า ฤดูฝนเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้าง เมื่อกี้คุณครูเล่าให้ฟังแล้ว อ่านคำตามคุณครูแล้วก็เขียนตามรอยประนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือก่อนนะคะคำแรกเลยตรงนี้นะคะคำแรกตรงนี้ อ่านว่านะคะ อ่านเป็นคำนะคะ ฝนเด็กๆอ่านตามค่ะ ฝน ต่อไปคำที่สองฟ้าผ่าเห็นรูปฟ้าผ่านะคะคำที่สามรุ้ง รุ้งกินน้ำนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ ต่อไปนะคะคำสุดท้าย ฟ้าแลบนะคะ เก่งมาก ทีนี้ให้เด็กๆเอาดินสอขึ้นมาเขียนตามรอยประตรงนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ดูนะคะ รูปที่คุณครูให้เปิดหน้านี้นะคะว่าเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะที่ตอนที่ฝนตกเรามักจะพบเห็นนะคะ อย่างเช่น ฟ้าผ่า ฟ้าแลบนะคะ หรือว่าฝนตกนั่นเอง หรือว่าฝนตกหยุดไปแล้วนะคะ อาจจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่ารุ้งกินน้ำนะคะขึ้นมานะคะใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ในกิจกรรมหน้านี้อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาที่ไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตมาฝากเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ